เจาะข่าวเด่นประเด็นร้อนจากรายการโหนกระแสรถของสามีแต่ชื่อภรรยารถของภรรยาแต่ชื่อสามีสิทธิ์ในการขายอยู่ที่ใครและใครจะได้เงินไป ตามไปดูคลิปนี้กันเลยสวัสดีครับพบกับนัก19ศิลปกรรถมือสองที่คุณวางใจกับช่วงคัมภีร์รถมือสองคัมภีร์รถมือสองฉากใหม่โฉมใหม่ใช้ไล่กว่าเดิมแต่รับรองว่าเนื้อหาสาระยังอัดแน่นด้วยความสนุกและได้ความรู้เช่นเคยเข้ามาแล้วอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดสั่นกระดิ่งให้กับช่องของเราด้วยนะครับ19ศิลปกรวันนี้มีสาระความรู้ดีๆมาให้ท่านอีกเช่นเคยครับคัมภีร์รถมือสองในวันนี้นะฮะเราหยิบข่าวเด่นประเด็นร้อนจากรายการโหนกระแสเมื่อวันที่ 7 สิงหาคมที่ผ่านมานี่เองนะฮะที่เลือกประเด็นร้อนจากรายการโหนกระแสมานี่นะฮะส่วนหนึ่งก็เป็นเพราะว่าเนื้อหานี่เกี่ยวข้องกับเรื่องราวของการซื้อการขายรถยนต์ในหลายประเด็นเลยทีเดียวก่อนอื่นต้องขอแจ้งให้ทราบก่อนนะครับทาง19ศิลปกรเราไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียหรือว่ามีเจตนาที่จะพาดพิงบุคคลอื่นใดนะครับหรือว่าชี้นำทิศทางของตัวคดีไปในทิศทางใดทิศทางหนึ่งนะครับทั้งหมดเป็นเพียงคอนเทนต์ที่ทำขึ้นเพื่อให้ความรู้แก่ประชาชนทั่วไปนะครับและพูดถึงเฉพาะประเด็นที่เกี่ยวข้องกับกระบวนการซื้อขายรถยนต์โดยเฉพาะรถยนต์มือสองเท่านั้นนะครับจริงๆแล้วคลิปตัวเต็มต้องบอกว่ายาวค่อนข้างยาวมากนะครับผมไปนั่งดูนี่ประมาณ2ชั่วโมงกว่านะครับค่อนข้างจะใช้เวลาพอสมควรนะครับวันนี้ก็เลยสรุปผมฟังแล้วก็ดูหลายรอบมากๆนะฮะจนสามารถสรุปประเด็นออกมาได้เท้าความมันก่อนแล้วกันนะสำหรับเนื้อหาสาระนะฮะเดี๋ยวจะมีภาพประกอบให้ดูนะครับที่นั่งอยู่นี่จะบอกว่ามีทั้งสองฝ่ายเลยนะฮะฝ่ายฝั่งขวาของท่านผู้ชมนะฮะก็เป็นวันนี้เป็นคดีของสามีออฟฟี่แม็กซิมโวยรถกูอยู่ไหน นะฮะสามีคุณออฟฟี่แม็กซิมออกมาโวยนะฮะว่ารถของเขาเนี่ยถูกขายไปโดยที่เขาไม่รู้เรื่องอะไรเลยต้องบอกว่าเรื่องนี้เกิดขึ้นราวๆปลายเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมานี่นะฮะก็จะมีตัวละครที่เด่นๆในฉากนี้ที่ไปออกรายการมานะฮะฝั่งขวานี่จะเป็นทางครอบครัวของคุณออฟฟี่แม็กซิมแล้วก็ทางฝั่งซ้ายนี่จะเป็นฝั่งสามีคุณออฟฟี่แม็กซิมคือคนนี้นะฮะที่มีรอยสักเนี่ยชื่อคุณหนุ่มนะส่วนคุณออฟฟี่เองก็ต้องบอกว่าไม่อยู่ในสภาพที่เหมาะกับการออกรายการทีวีสักเท่าไหร่เนื่องจากมีอาการป่วยแล้วก็เข้ารับการผ่าตัดเพราะฉะนั้นก็เลยขออนุญาตทางพิธีกรในรายการก็เลยขออนุญาตให้คุณออฟฟี่อยู่หลังกล้องนะครับแต่ว่าก็เดี๋ยวมีพูดเข้าไปในฉากเป็นระยะระยะเท้าความก่อนละกันนะฮะหลายคนก็อาจจะยังไม่ค่อยรู้จักชื่อนี้เท่าไหร่นะคุณออฟฟี่แม็กซิมนะฮะเท่าที่ผมไปสืบค้นข้อมูลก็เป็นเน็ตไอดอลนะครับที่มีชื่อเสียงแล้วก็โด่งดังมาจากการประกวดมิสแม็กซิมนะครับแต่เนื่องจากช่วงหลังๆนี่มีอาการป่วยหนักนะครับแล้วก็มีปัญหาเกี่ยวกับเส้นเลือดในสมองจนไม่สามารถทำงานได้นะฮะแล้วก็ต้องเข้ารับการผ่าตัดสมองถึง2ครั้งนะครับเนื้อเรื่องโดยย่อก่อนดีกว่านะผู้เสียหายในเคสนี้นะฮะเขาบอกว่าเป็นสามีของคุณออฟฟี่แม็กซิมชื่อคุณหนุ่มแล้วก็ ร้องทุกข์มาว่าครอบครัวทางฝั่งภรรยา หรือว่าทางครอบครัวทางฝั่งออฟฟี่แม็กซิมนำโดยคุณพ่อของออฟฟี่แม็กซิมเนี่ยนะฮะแล้วก็ผู้ที่นั่งอยู่เนี่ยฮะร่วมกันหลอกลวงและปิดบังแอบนำรถพอชสีขาวไปขายโดยไม่บอกกล่าวนะครับก็เนื้อหาก็บอกว่าขายไปในราคา 2,550,000 บาทนะครับแล้วก็ขายพร้อมป้ายทะเบียนไปด้วยนะฮะฝ่ายผู้ขายนะครับคุณออฟฟี่แม็กซิมนะฮะอยู่ในสถานะเป็นผู้เช่าซื้อเพราะว่าตอนที่ขายนั้นยังมีติดไฟแนนซ์ของเงินติดล้ออยู่บางส่วนนะครับเพราะฉะนั้นก็อยู่ในฐานะของเจ้าของรถหรือผู้เช่าซื้อตามกฎหมายนะครับแล้วก็รถยนต์คันดังกล่าวนี้เป็นรถยนต์ที่เป็นของคุณออฟฟี่แม็กซิมมาตั้งแต่ก่อนที่จะมาคบกับคุณหนุ่มซึ่งเป็นสามีคนปัจจุบันนะฮะเพราะฉะนั้นก็ซื้อมาก่อนที่จะมาจดทะเบียนกับคุณหนุ่มซึ่งการจดทะเบียนสมรสของคุณหนุ่มกับคุณออฟฟี่แม็กซิมนะฮะก็เกิดขึ้นหลังจากที่เกิดเรื่องราวในประเด็นนี้แล้วด้วยนะฮะเกิดเรื่องก่อนค่อยมาจดทะเบียนสมรสกันภายหลังนะฮะผู้ถูกกล่าวหาก็มีดังนี้นะฮะพ่อของคุณออฟฟี่นะฮะในรายการก็เท่าที่ฟังดูก็คือช่วงหลังๆไม่ค่อยลงรอยกับคุณหนุ่มนะฮะไม่ค่อยลงรอยกับสามีของลูกสาวตัวเองอะเนาะแล้วก็ถูกกล่าวหาจากคุณหนุ่มด้วยว่ามีส่วนร่วมในการนำรถไปขายโดยปิดบังทั้งหมดเนี่ยร่วมกันปิดบังคุณหนุ่มนะฮะแล้วก็มีบุคคลหนึ่งที่เป็นตัวละครสำคัญนั่งอยู่ข้างๆคุณพ่อของคุณออฟฟี่นะฮะชื่อคุณแอนนะครับถูกกล่าวหาว่าเป็นผู้นำพาและมีส่วนร่วมในการนำรถไปขายโดยไม่บอกกล่าวนะครับเป็นคนติดต่อหาเต็นท์รถหรือในรายการเขาอ้างตัวบอกเป็นการาจก็คือเป็นคนรับซื้อรถนั่นแหละมาซื้อรถพอชสีขาวคันนี้ไปซึ่งคนที่มาซื้อไปนี่ฮะในรายการก็เป็นคุณโจนะครับก็มาร่วมรายการด้วยเนี่ยฮะคนนี้นะคุณโจเป็นคนที่มีอาชีพรับซื้อรถนะครับเป็นคนมาซื้อรถคันนี้ไปในราคา 2,550,000 บาทคุณโจก็อ้างว่าเป็นมีกิจการเป็นการาจนะครับการาจก็คืออู่รถนั่นแหละแล้วก็มีอาชีพซื้อมาขายไปด้วยนะฮะซื้อรถพอชสีขาวนะครับโดยมีคุณแอนเป็นคนติดต่อให้นะฮะโดยวันที่ซื้อขายนี่คุณออฟฟี่ก็อยู่ด้วยนะฮะรับรู้ตลอดขั้นตอนการซื้อขายตามคำกล่าวอ้างของคุณโจนะฮะมีการทำสัญญาซื้อขายเกิดขึ้นจริงด้วยนะครับแต่เนื่องจากว่าคุณออฟฟี่นั้นมีอาการป่วยมาก่อนหน้านี้นะฮะแล้วก็ได้รับการผ่าตัดถึง2ครั้งทำให้ร่างกายซีกขวาไม่สามารถใช้งานได้ก็เลยไม่สามารถเซ็นชื่อได้นะจึงใช้วิธีพิมพ์ลายนิ้วมือเป็นหลักฐานในการซื้อขายแทนซึ่งตลอดการซื้อขายคุณโจเขาก็มีคลิปวิดีโอบันทึกภาพในขณะทำการซื้อขายเป็นหลักฐานด้วยนะครับในคลิปวิดีโอที่เปิดดูในรายการก็คุณออฟฟี่ก็รับรู้ตลอดขั้นตอนการขายนะครับเท้าความกันเลยนะฮะคุณออฟฟี่และคุณหนุ่มนะฮะอยู่กินกันฉันสามีภรรยาโดยพฤตินัยนะฮะอยู่กินกันฉันสามีภรรยาซึ่งก่อนเกิดเรื่องนี้ยังไม่ได้จดทะเบียนสมรสนะฮะเพิ่งจะมาจดทะเบียนในภายหลังที่เกิดเรื่องแล้วนะครับโดยคุณหนุ่มเนี่ยก็เป็นผู้ครอบครองรถยนต์พอชสีขาวคันนี้โดยพฤตินัยนะก็แปลว่าเป็นคนที่มีส่วนร่วมในการใช้งานนะฮะขับไปขับมารวมถึงจ่ายค่างวดให้ด้วยนะครับแต่ชื่อผู้ครอบครองตามกฎหมายหรือว่าชื่อผู้เช่าซื้อของรถคันดังกล่าวเนี่ยเป็นชื่อของภรรยาหรือว่าคุณออฟฟี่แม็กซิมนะครับอย่างที่เรียนนะฮะเนื่องจากว่าคุณออฟฟี่แม็กซิมช่วงหลังๆก็ป่วยหนักนะครับจนไม่สามารถทำงานได้นะฮะประกอบกับมีภาระต่างๆที่ต้องใช้จ่ายนะฮะไม่ว่าจะเป็น ค่าผ่อนรถผ่อนนู่นผ่อนนี่นะฮะมีหนี้สินภาระค่อนข้างเยอะจนถึงกระทั่งรถยนต์คันดังกล่าวนี่ค้างชำระเกินกำหนดเข้างวดที่3แล้วนะจนถูกติดตามทวงถามจากบริษัทไฟแนนซ์นะฮะหรือว่าเงินติดล้อนั่นเองนะฮะครอบครัวทางฝั่งคุณออฟฟี่นะฮะอันนำไปด้วยคุณพ่อนะคุณแอนแล้วก็คุณลูกเนี่ยนะฮะก็เลยปรึกษากันว่าจำเป็นที่จะต้องลดภาระหนี้ลงนั่นก็เลยมีแผนการที่จะต้องขายรถคันนี้ออกไปซึ่งในการขายเนี่ยก็ทางฝั่งครอบครัวคุณออฟฟี่แม็กซิมก็ได้กล่าวอ้างว่ามีการปรึกษาหารือกันทุกฝ่ายแล้วนะตลอดจนตัวคุณออฟฟี่แม็กซิมเองในวันที่ขายก็พูดคุยกันแล้วก็ตกลงก็ยินยอมขายแต่โดยดีนะครับแต่ด้วยความที่ไม่อยากให้คุณหนุ่มซึ่งเป็นสามีใหม่เข้ามาก้าวก่ายนะครับหรือด้วยเหตุผลอะไรก็ตามก็แล้วแต่เนี่ยนะฮะจึงร่วมกันปิดบังคุณหนุ่มโดยบอกคุณหนุ่มว่ารถยนต์คันดังกล่าวภาษีใกล้หมดอายุซึ่งก่อนที่จะขายนี่รถยนต์พอร์ชสีขาวคันนี้อยู่ที่บ้านของคุณหนุ่มนะฮะก็ทางฝั่งครอบครัวคุณออฟฟี่ก็ให้คนไปบอกคุณหนุ่มว่าภาษีรถเนี่ยใกล้หมดอายุแล้วจะขอยืมรถพอร์ชสีขาวเนี่ยไปทำเรื่องต่อภาษีคุณหนุ่มก็เลยยอมปล่อยรถให้ไปนะฮะแต่รถยนต์คันนั้นก็ไปแล้วก็ไม่กลับมาอีกเลยนะครับคุณแอนซึ่งเป็นคนสนิทฝั่งครอบครัวคุณออฟฟี่แม็กซิมเป็นคนช่วยลงประกาศขายรวมถึงเป็นคนช่วยติดต่อหาคนรับซื้อมาแล้วก็มีการเทียบราคาหลายเจ้าอยู่นะฮะจนสุดท้ายก็ได้คนที่สู้ราคามากที่สุดนะฮะซึ่งคุณแอนก็บอกว่าได้คุณโจมานะก็เป็นคนที่มีอาชีพรับซื้อรถก็บอกว่ามาซื้อถึงที่บ้านเลยโอ้มาถึงตอนกลางคืนเลยนะฮะมาตอนแรกคุณโจก็บอกว่าเขาจะไม่ยอมซื้อเด็ดขาดเลยนะฮะถ้าไม่ได้เจอเจ้าของรถซึ่งเขาบอกว่ายังไงก็ต้องเจอคุณออฟฟี่แม็กซิมเพื่อยืนยันว่าเจ้าของรถหรือว่าคุณออฟฟี่แม็กซิมเนี่ยยินยอมขายจริงนะถึงจะยอมซื้อรถคันนี้นะครับนะฮะซึ่งก็สรุปว่าครอบครัวทางฝั่งคุณออฟฟี่แม็กซิมนะก็ตกลงราคาขายกันไปสุทธิก็อยู่ที่ 2,550,000 บาทนะเป็นการขายพร้อมป้ายทะเบียนโดยความยินยอมของเจ้าของรถหรือคุณออฟฟี่แม็กซิมนั่นเองนะฮะโดยระหว่างการทำสัญญาซื้อขายเนี่ยมีการบันทึกวิดีโอไว้เป็นหลักฐานด้วยว่าไม่ได้มีการบังคับขู่เข็นใดๆทั้งสิ้นนะฮะโดยในวันที่ซื้อขายคุณออฟฟี่ก็อยู่ด้วยรับรู้ตลอดขั้นตอนว่ามีการทำการซื้อขายจริงแต่เนื่องจากด้วยว่าร่างกายซีกขวาแล้วก็แขนขวาไม่สามารถใช้งานได้นะฮะทำให้เซ็นชื่อในสัญญาขายไม่ได้หรือว่าเซ็นเอกสารการโอนการปิดบัญชีอะไรไม่ได้ก็เลยใช้วิธีการพิมพ์ลายนิ้วมือแทนนะครับคุณพ่อของคุณออฟฟี่คุณแอนลูกสาวหรือคุณออฟฟี่เองก็ดีรับรู้การขายในครั้งนี้รับรู้หมดเลยนะยกเว้นคนเดียวที่ไม่รู้เรื่องก็คือคุณหนุ่มนั่นเองนะฮะซึ่งคุณหนุ่มก็อ้างว่าที่เขาไม่พอใจในเคสเนี่ยเพราะว่าทุกคนร่วมกันปิดบังนะแต่อีกฝ่ายหนึ่งฝั่งครอบครัวคุณออฟฟี่ก็อ้างว่าในวันนั้นเนี่ยติดต่อคุณหนุ่มไม่ได้เลยนะฮะก็เลยไม่รู้จะทำยังไงนะฮะคุณหนุ่มก็พอทั้งหมดทั้งปวงเนี่ยก็เกิดการขายเกิดขึ้นนะฮะเกิดการรับเงินรถก็ให้ไปแล้วคุณหนุ่มก็เลยไปสอบถามภรรยาหรือว่าคุณออฟฟี่นะฮะถามไปถามมาก็ได้ใจความว่าในวันทำการซื้อขายเนี่ยนะครับคุณออฟฟี่เองก็ยอมรับว่าอยู่ในสภาวะที่ค่อนข้างมึนงงแล้วก็สติสัมปชัญญะไม่เต็ม 100% นะฮะเนื่องจากเป็นผลกระทบต่อเนื่องมาจากการได้รับการผ่าตัดสมองทำให้เหตุการณ์ต่างๆเกิดขึ้นโดยไม่ทันตั้งตัว นะครับร่างกายซีกขวาก็ขยับไม่ได้นะไม่สามารถเซ็นชื่อในเอกสารต่างๆได้นะครับซึ่งคุณออฟฟี่ก็ยืนยันเองเลยนะฮะในรายการว่าในวันที่ทำการซื้อขายเนี่ยตัวเองอ่ะโอเคได้ดำเนินการอะไรต่างๆจริงอ่ะนะคุณออฟฟี่ยืนยันว่าถ้าให้ตัดสินใจอีกครั้งก็คือเปลี่ยนใจและไม่อยากขายแล้วแต่การขายนั้นเกิดขึ้นไปแล้วนะครับด้วยความที่ร่างกายไม่เต็ม 100% นะฮะจึงตัดสินใจไปแบบนั้นนะฮะคุณหนุ่มก็โวยนะฮะว่ารถยนต์คันดังกล่าวเนี่ยจริงๆแล้วตนกับภรรยาเนี่ยไม่ยินยอมให้ขายเลยนะการที่จะเอารถไปโดยอ้างว่าจะเอาไปต่อภาษีเนี่ยตนไม่รู้เรื่องอะไรเลยนะฮะรวมถึงป้ายทะเบียนที่ติดรถมาด้วยนะฮะก็บอกว่าป้ายตัวเนี้ยคุณหนุ่มก็อ้างว่าเขาประมูลมาเป็นเลขทะเบียน56ต้องบอกว่าจริงๆอันนี้ไม่ใช่ป้ายประมูลนะฮะจริงๆคุณหนุ่มอาจจะเข้าใจผิดนะแต่คุณหนุ่มอ้างว่าเป็นป้ายทะเบียนที่ตัวเองซื้อมาว่าง่ายๆแล้วก็ติดรถไปด้วยเพราะฉะนั้นรถคันนี้จะเอาไปขายไม่ได้นะฮะมีเลขทะเบียนป้ายมงคลอยู่56ที่คุณหนุ่มซื้อมาติดรถไปด้วยนะอันนี้ก็เป็นอีกประเด็นหนึ่งนะครับหลังจากเกิดเรื่องได้นะฮะคุณหนุ่มก็พาคุณออฟฟี่หลังจากนั้นก็พาคุณออฟฟี่ไปจดทะเบียนสมรสเพราะฉะนั้นก็จะเป็นสามีภรรยากันอย่างถูกต้องตามกฎหมายนะฮะในวันต่อๆมาก็ได้มีการพากันออกไปตามหารถยนต์คันดังกล่าวนะฮะแล้วก็พากันไปตามที่บ้านหลังหนึ่งสืบเนื่องจากคุณหนุ่มก็ไปเห็นในโซเชียลนะฮะว่ามีการประกาศขายรถยนต์หรือว่าขายป้ายทะเบียนก็เลยตามไปถึงบ้านของที่คาดว่ารถคันนั้นจะอยู่นะฮะแล้วก็มีการไปถ่ายรูปโพสต์ลงโซเชียลว่ามาตามหารถยนต์ของตัวเองที่หายไปนะครับซึ่งอันนี้ก็ทางฝั่งครอบครัวของคุณออฟฟี่ก็หรือว่าคนรับซื้อทางคุณโจนี่ก็อ้างว่าโอ้โหอย่างนี้ก็ได้รับความเสียหายสิครับมากล่าวหากันว่ารถตัวเองหายนี่ไม่ได้หายนี่เราซื้ออย่างถูกต้องทำไมมากล่าวหาว่าออกตามหารถที่ตัวเองหายแบบนี้ต้องเคลียร์กันหน่อยนะฮะสรุปเนื้อหาประมาณนี้นะฮะก็รถยนต์พอร์ชสีขาวแต่เดิมก็เป็นชื่อของคุณออฟฟี่แม็กซิมนะผ่อนกับไฟแนนซ์เงินติดล้ออยู่แล้ววันหนึ่งก็จำเป็นต้องขายนะแต่ว่าขายไปโดยที่คนที่ใช้รถอยู่ซึ่งก็เป็นสามีใหม่หรือว่าชื่อคุณหนุ่มเนี่ยไม่รับรู้ไม่รู้เรื่องนะฮะแล้วก็มีการเอาป้ายตัวป้ายมงคลป้ายเลขสวยที่คุณหนุ่มซื้อมาแล้วติดรถไว้ขายไปด้วยพร้อมตัวรถนะทีนี้คุณหนุ่มซึ่งอาศัยว่ามาจดทะเบียนสมรสในภายหลัง ก็จะถือสิทธิ์ในความเป็นสามีภรรยาตามกฎหมายเนี่ยจะเรียกร้อง สิทธิ์ในการขอคืนอย่างเงี้ยนะฮะก็เลยมาออกรายการตัวนี้รวมถึงกล่าวโทษกล่าวหาว่าครอบครัวฝั่งภรรยาเนี่ยรวมกันปิดบังร่วมกันหลอกในกระบวนการขายเนี่ยไม่ให้ตัวเองนั้นรับรู้นะฮะโดยที่คุณออฟฟี่แม็กซิมให้คำยืนยันว่าในวันที่ทำการซื้อขายตัวเองเนี่ยก็ทำการซื้อขายจริงแหละแต่ทำไปด้วยความที่ร่างกายสมองหรือสติสัมปชัญญะเนี่ยไม่ได้เต็มร้อยไม่ได้สมบูรณ์ก็เรียกว่าขายแบบงงๆเบลอๆนะฮะวันนี้พอตั้งสติได้แล้วก็รู้สึกว่าเปลี่ยนใจไม่อยากจะขายแล้วปัจจุบันคุณออฟฟี่ก็ยืนยันว่าต้องการจะให้สามีคนปัจจุบันหรือว่าคุณหนุ่มเนี่ยเป็นคนดูแลจัดการเรื่องทรัพย์สินหรือเรื่องเงินทองอะไรต่างๆแทนตนเองเลยนะครับในเรื่องนี้ก็จะมีหลายประเด็นที่เราสามารถหยิบยกมาพูดคุยได้นะฮะแต่ว่าผมจะขออนุญาตเอามาเฉพาะในส่วนที่เกี่ยวกับเรื่องของการซื้อการขายรถยนต์นะฮะเพราะว่าถ้าคลิปตัวเต็มนี่ต้องบอกว่ามีหลายเรื่องจริงๆทั้งเรื่องบ้านเรื่องนาฬิกาเรื่องทรัพย์สินเงินทองเรื่องภาระหนี้สินโอ้มีหลายประเด็นยิบย่อยมากมาย วันนี้ขอเฉพาะพูดเรื่องที่เกี่ยวกับรถยนต์เท่านั้นนะครับประเด็นที่น่าสนใจอย่างแรกนะฮะสิทธิ์โดยชอบธรรมตามกฎหมายในการซื้อขายในกรณีนี้นะฮะอยู่ที่ใครและใครเป็นผู้ที่มีสิทธิ์จะรับเงินอย่างนี้ครับในการซื้อขายนะฮะสิทธิ์ในการขายเนี่ยตามกฎหมายเขายึดถือตามสิทธิ์ในการโอนกรรมสิทธิ์ครับใครที่เป็นผู้ที่มีสิทธิ์ในการโอนกรรมสิทธิ์ออกไปจากตนเองคนนั้นต้องถือว่าเป็นเจ้าของรถตามกฎหมายนะครับซึ่งในเคสนี้เนี่ยผู้ถือกรรมสิทธิ์เดี๋ยวเรามีภาพประกอบให้นะฮะในรถทุกคันที่ถูกต้องตามกฎหมายนะฮะจะต้องมีสิ่งหนึ่งที่เป็นเอกสารสิทธิ์เรียกว่าสมุดคู่มือเล่มทะเบียนสีน้ำเงินแบบนี้นะฮะเดี๋ยวขึ้นภาพประกอบให้ดูนะครับให้ดูท่อนด้านล่างนะฮะจะมี2ส่วนด้วยกันท่อนด้านบนเนี่ยจะเขียนว่าผู้ถือกรรมสิทธิ์ท่อนด้านล่างนี่จะเขียนว่าผู้ครอบครองความแตกต่าง2อย่างนี้2ท่อนนี้นะฮะอยู่ที่ว่าท่อนบนเนี่ยเป็นผู้ถือกรรมสิทธิ์เนี่ยจะมีสิทธิ์ใหญ่ที่สุดในการทำการโอนรถคันนี้ออกไปซึ่งถ้าเราซื้อเงินสดหรือว่าเราไม่ติดภาระไฟแนนซ์นะฮะชื่อเราเนี่ยจะอยู่ท่อนบนเลยคือผู้ถือกรรมสิทธิ์นั่นแสดงว่ารถคันนี้ปลอดภาระหนี้แล้วเราสามารถเซ็นโอนกรรมสิทธิ์ออกไปจากตัวเราได้เลยซึ่งถือว่าเราเป็นเจ้าของรถโดยชอบธรรม 100% เลยแต่จะมีอีกเคสหนึ่งนะฮะอันนี้เยอะเหมือนกันก็คือคนที่ยังผ่อนไฟแนนซ์อยู่ก็คือยังมีหนี้อยู่นั่นแหละท่อนบนเนี่ยที่เป็นผู้ถือกรรมสิทธิ์เนี่ยจะเป็นชื่อของบริษัทไฟแนนซ์นะฮะบริษัท ABC Leasing บริษัทนู่นนี่นั่น Auto Capital อะไรก็ว่าไปส่วนท่อนล่างเนี่ยฮะจะเป็นชื่อของลูกหนี้หรือว่าชื่อของคนผ่อนที่เขียนว่าผู้ครอบครองซึ่งสิทธิ์ในการขายเนี่ยจะขึ้นกับท่อนบนนะฮะคือผู้ถือกรรมสิทธิ์เนี่ยเป็นหลักเลยนะเพราะฉะนั้นถ้าเราจะขายคันนี้ออกไปเนี่ยเราจำเป็นที่จะต้องชำระหนี้ให้กับผู้ถือกรรมสิทธิ์ให้ครบก่อนเช่นตกลงซื้อขายกันในราคา 2,550,000 บาทเนี่ยถ้าเรามีหนี้อยู่ล้านกว่าบาทนั่นแสดงว่าเราจะต้องชำระหนี้ให้กับไฟแนนซ์หรือว่าเงินติดล้อไปก่อนนะซึ่งในเคสนี้เขาอ้างว่าประมาณ 1.6 ล้านนะฮะซึ่งการเคลียร์หนี้อย่างนี้เนี่ยคุณโจเขาจะเป็นคนที่มาเคลียร์หนี้ให้นะเพราะว่าเขาเป็นผู้รับซื้อนะ 2.55 ล้านเนี่ยคุณโจจะต้องเคลียร์หนี้ให้กับคุณออฟฟี่ 1.6 ล้านส่วนที่เหลืออีก800,000 กว่าอะไรเนี่ยคุณโจก็จะจ่ายส่วนต่างคืนให้กับคุณออฟฟี่ซึ่งอันนี้เป็นขั้นตอนกระบวนการตามปกติเพราะฉะนั้นง่ายมากครับประเด็นนี้สิทธิ์โดยชอบธรรมตามกฎหมายเคสนี้อยู่ที่คุณออฟฟี่ 100% เลยนะฮะส่วนเรื่องของสินสมรสอะไรเนี่ยอันนี้หลักก็ไม่ยากเพราะว่ารถยนต์คันดังกล่าวเนี่ยนะฮะเป็นทรัพย์สินส่วนตัวของคุณออฟฟี่เพราะว่าเขาซื้อมาตั้งแต่ก่อนที่จะมาจดทะเบียนสมรสกับคุณหนุ่มเพราะฉะนั้นเคสนี้เนี่ยว่ากันตามหลักกฎหมายแล้วคุณหนุ่มหรือสามีใหม่ไม่มีสิทธิ์ในการซื้อการขายรถยนต์คันนี้เลยนะครับอาจจะครอบครองโดยพฤตินัยแต่โดยตามหลักกฎหมายแล้วไม่ได้มีสิทธิ์ในการที่จะเข้าไปยุ่งในเรื่องของการซื้อการขายรถยนต์คันนี้เลยนะครับส่วนที่2นะฮะประเด็นที่2ป้ายทะเบียนที่คุณหนุ่มกล่าวอ้างว่าซื้อมาหรือประมูลมาเนี่ยฮะป้ายทะเบียนป้ายมงคลที่มาใส่รถไว้นะฮะแล้วขายออกไปเรายังมีสิทธิ์ที่จะทวงป้ายทะเบียนคืนมาจากคนที่ซื้อไปได้หรือไม่จะเรียนคร่าวๆอย่างนี้ละกันว่าป้ายมงคลหรือเลขสวยทั่วไป ปัจจุบันจะมีอยู่ 2 แบบนะฮะอย่างแรกคือเลขประมูลนะครับคือเลขที่เราได้เสียเงินให้กับหลวงหรือกรมการขนส่งทางบกอย่างถูกต้องนะลักษณะพิเศษก็จะเป็นป้ายกราฟิกที่มีสีแบบนี้นะฮะเนี่ยตามตัวอย่างตามภาพประกอบเนี่ยอย่างกรุงเทพก็จะออกม่วงๆชมพูเนาะถ้าเป็นจังหวัดอื่นก็จะสีอื่นแตกต่างกันไปอีกป้ายอีกประเภทหนึ่งมันคือป้ายทั่วไปก็คือป้ายแบบขาวดำอย่างเงี้ยอันนี้พบเห็นทั่วไปอาจจะมีเลขสวยนะฮะแต่ไม่ใช่เลขประมูลอันนี้ต้องบอกว่าไม่ใช่ป้ายประมูลนะแล้วที่คุณหนุ่มกล่าวอ้างว่าเป็นประมูลมานี่คือคงจะเข้าใจผิดคืออาจจะซื้อมาแหละแล้วก็เอามาลงรถพอสสีขาวนี้ไว้เพราะฉะนั้นสิทธิ์ทางกรมการขนส่งให้สิทธิ์เฉพาะป้ายประมูลเท่านั้นนะฮะที่มีสิทธิ์ขอคืนหรือขอสงวนได้เป็นสิทธิ์ของ เจ้าของรถสามารถที่จะสงวนขึ้นมาก่อนทำการขายได้นะครับอันนี้เท่าที่ดูเลขนี้56นี้น่าจะไม่ได้แล้วนะฮะก็ถือว่าเป็นเลขชั่วคราวที่หลวงให้ยืมใช้นะวิธีการจะเอาคืนอย่างเดียวก็คือก่อนการขายเนี่ยไอ้ป้าย56เนี่ยจะต้องสลับกับคันอื่นในบ้านก็ดีหรือคันอื่นที่คุณหนุ่มจะเอาเลขนี้ไปลงก็ดีก่อนแล้วค่อยขายนะฮะซึ่งสิทธิ์ในตัวเลข56เนี่ยจริงๆก็ต้องบอกว่ามันก็ติดรถไปกับคันนี้กับคันพอสนะซึ่งก็เป็นสิทธิ์ 100% ของคุณออฟฟี่แม็กซิมเลยแม้ว่าคุณหนุ่มเองจะไปซื้อมานะแต่ว่าอย่างที่เรียนว่ามันเป็นป้ายทั่วไปไม่ใช่ป้ายประมูลเพราะฉะนั้นสิทธิ์ในการถือลอยๆเนี่ยมันไม่มีนะฮะเพราะฉะนั้นสิทธิ์นี่ก็จะขึ้นอยู่กับเจ้าของรถคนล่าสุดเลยก็คือคุณออฟฟี่แม็กซิมนั่นเองนะครับ อ่ะประเด็นนี้ก็เคลียร์จบไปนะฮะป้ายนี้ก็ต้องไปกับคนใหม่เลยนะฮะซึ่งเขาก็ตกลงกันชัดเจนในการซื้อขายนะว่าซื้อขายราคานี้พร้อมป้ายทะเบียนด้วยนะครับประเด็นต่อมานะฮะหากเซ็นชื่อด้วยมือไม่ได้นะฮะสามารถพิมพ์ลายนิ้วมือแทนได้หรือไม่มีผลในทางกฎหมายแตกต่างกันอย่างไรอันนี้ต้องบอกว่าจริงๆผมก็ไม่แม่นนะฮะแต่ว่าโดยหลักแล้วในการซื้อขายทั่วไปเนี่ยจะติดไฟแนนซ์หรือไม่ติดไฟแนนซ์ก็แล้วแต่เนี่ยนะฮะเราจะต้องยึดถือตามลายเซ็นของผู้ถือกรรมสิทธิ์ก็ดีหรือว่าผู้ครอบครองก็ดีถ้าเป็นตัวรถที่ไม่ได้ติดภาระไฟแนนซ์อะไรเนี่ยให้ดูลายเซ็นในเล่มทะเบียนช่องล่างสุดนี้เลยนะฮะตามภาพประกอบเนี่ยตรงจุดไข่ปลาเนี่ยมันจะเขียนว่าผู้ถือกรรมสิทธิ์ก็คือลายเซ็นนี้ถือว่าเป็นตัวสำคัญเลยนะฮะว่าคนที่เซ็นลายเซ็นนี้ได้ก็คือคนที่มีสิทธิ์ที่จะโอนรถคันนี้ได้กับรถอีกประเภทหนึ่งที่ติดไฟแนนซ์อยู่นะฮะไฟแนนซ์เนี่ยเขาจะรับเอกสารเพื่อนำไปปิดบัญชีหรือไปโอนกรรมสิทธิ์อะไรก็แล้วแต่เนี่ยเขาจะดูตัวลายเซ็นของผู้เช่าซื้อเป็นหลักเลยนะซึ่งเอกสารทั้งหมดนี้จะต้องเซ็นด้วยลายเซ็นแบบนี้เท่านั้นนะถ้าไม่เหมือนนี่คือปิดบัญชีไม่ได้โอนไม่ได้นะฮะก็ต้องดูตรงนี้เป็นหลักเลยนะครับเพราะฉะนั้นในเรื่องของการที่เป็นบุคคลทุพพลภาพร่างกายไม่สามารถใช้งานได้บางส่วนเซ็นชื่อไม่ได้อันนี้ตามความเข้าใจผมว่าก็คงจะต้องใช้วิธีพิมพ์ลายนิ้วมืออันนี้ไม่แน่ใจนะฮะใครที่เป็นทนายหรือว่ามีความรู้ด้านกฎหมายช่วยพิมพ์คอมเมนต์มาเสริมมาเพิ่มเติมมาให้ข้อมูลเราด้วยในคอมเมนต์ด้านล่างจะขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งนะครับแต่คิดว่าก็คงใช้วิธีพิมพ์ลายนิ้วมือนี่แหละในการดำเนินการซึ่งคิดว่าผลทางกฎหมายน่าจะไม่แตกต่างกันนะครับต่อมานะฮะในรายการเนี่ยจะมีตัวละครสำคัญอีก2คนเพิ่มขึ้นมานั่งอยู่คนละฝั่งเลยนะฮะฝั่งซ้ายของจอนี่นะฮะก็จะเป็นทนายของทางฝั่งคุณหนุ่มหรือว่าทนายฝั่งผู้เสียหาย นะครับฝั่งขวานะก็กล่าวอ้างว่าเป็นทนายทางฝั่งของครอบครัวคุณออฟฟี่นะผู้ถูกร้องนะฮะทนายทั้งสองฝั่งเนี่ยก็มีการวิเคราะห์ถึงประเด็นต่างๆในรายการนี้นะฮะไว้น่าสนใจดังนี้นะฮะหากเป็นบุคคลวิกลจริตหรือทุพพลภาพหรือไร้ความสามารถการจะไปทำสัญญาซื้อขายต่างๆเนี่ยฮะ ทำไปแล้วทางทนายเขากล่าวอ้างนะฮะว่าเป็นโมฆียะ หลายคนคงรู้จักโมฆะอยู่แล้วโมฆะแปลว่าไม่ได้นะไม่เป็นผลอันนี้โมฆะหลายคนคงรู้แล้วแต่คำว่าโมฆียะผมก็ไปหาข้อมูลมาให้คำว่าโมฆียะก็คือคล้ายๆโมฆะแต่ยังไม่โมฆะคำว่าโมฆียะก็คือมันมีผลทางกฎหมายแหละแต่มันสามารถบอกเลิกได้ แปลว่าคนที่ไปทำสัญญาอย่างในเคสเนี้ยเป็นคุณออฟฟี่แม็กซิมเนี่ยเขากล่าวอ้างว่าตัวเองนี่ก็คือไม่เต็มร้อยนะฮะร่างกายไม่เต็ม 100% คุณทนายนี่ก็บอกว่าถึงขั้นใช้คำว่าวิกลจริตเลยนะแต่ผมว่าโอ้จะดูหนักไปหรือเปล่าใช้คำว่าเป็นบุคคลไร้ความสามารถดีกว่าเนาะก็ในเคสเนี้ยทางทนายเขาบอกว่าถ้าเป็นบุคคลที่ไร้ความสามารถเนี่ยไปทำสัญญาทำนิติกรรมอะไรก็แล้วแต่เนี่ยมันจะเป็นโมฆียะแปลว่ามันมีผลแหละมันใช้บังคับใช้ได้ตราบใดที่ผู้ที่ไร้ความสามารถนั้นไม่บอกเลิกก็คือมีผลทางกฎหมายเลยแต่ถ้าผู้ที่ไร้ความสามารถนั้นจะบอกเลิกในภายหลังก็ได้นะหรือว่าถ้าจะให้มีผลทางกฎหมายจริงๆเนี่ยเขาบอกว่าคนที่ไปทำสัญญาแล้วไร้ความสามารถเนี่ยก็ต้องให้สัตยาบันลงสัตยาบันเพื่อยืนยัน confirm ว่าสิ่งที่เขาทำไปนั้นเนี่ยเขายืนยันนะฮะเขายินยอมให้เป็นไปตามนั้นแต่ว่าถ้ามันยังไม่มีการลงสัตยาบันอะไรเนี่ยก็เป็นโมฆียะคือยังสามารถบอกเลิกได้ในอนาคตนะครับโอ้ประเด็นนี้น่าสนใจมากๆนะฮะแต่ที่เรายังสงสัยกันก็คือว่าการที่จะเป็นบุคคลวิกลจริตก็ดีหรือทุพพลภาพหรือไร้ความสามารถก็ดีเนี่ยมันมีเกณฑ์การตัดสินอย่างไรและใครเป็นผู้ชี้ขาดและมีผลทางกฎหมายย้อนหลังหรือไม่เพราะว่าในเคสนี้เนี่ยถ้าคุณออฟฟี่เป็นผู้ทุพพลภาพหรือไร้ความสามารถจริงเนี่ยแต่ว่าเหตุการณ์ต่างๆเรื่องของการทำสัญญาทำนิติกรรมการซื้อขายเนี่ยมันเกิดขึ้นก่อนที่จะได้รับการวินิจฉัยจากศาลว่า คุณออฟฟี่เป็นบุคคลไร้ความสามารถนะฮะอันนี้ผมก็เลยไม่แน่ใจว่าถ้าเกิดว่าทางผู้ร้องฝั่งครอบครัวคุณออฟฟี่หรือคุณหนุ่มเนี่ย เขาไปร้องต่อศาลว่าแล้วคุณออฟฟี่สุดท้ายแล้วได้รับการวินิจฉัยว่าเป็นบุคคลไร้ความสามารถเนี่ยแล้วทำให้สัญญาซื้อขายเนี่ยมันเป็นโมฆียะแล้วโดนบอกล้างได้เนี่ยเลยไม่แน่ใจจะมีผลไปย้อนหลังหรือเปล่านะฮะว่าถ้าสมมติว่าศาลบอกคุณออฟฟี่คุณเป็นคนไร้ความสามารถนะปั๊บไอ้ที่นิติกรรมที่เคยไปทำก่อนหน้านี้มันจะมีผลย้อนหลังหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจนะฮะแต่ที่แน่ๆที่ทนายเสริมมาอย่างหนึ่งก็คือถ้าคุณออฟฟี่เป็นบุคคลไร้ความสามารถจริงหรือวิกลจริตจริงเนี่ยการจดทะเบียนสมรสเองก็จะเป็นโมฆะทันทีเลยนะจะไม่สามารถทำได้นะฮะสุดท้ายแล้วรถยนต์คันดังกล่าวจะตกเป็นกรรมสิทธิ์ของใคร อันนี้ผมต้องขออนุญาตไม่กล่าวไม่ชี้นำนะฮะเพราะว่าทั้งหมดทั้งปวงยังอยู่ในกระบวนการคดีความทางกฎหมายนะครับแต่ว่าจะชี้ให้เห็นประเด็นต่างๆว่าสิทธิ์ในการขายเบื้องต้นเนี่ยอยู่ที่คุณออฟฟี่แน่นอนอยู่แล้วเพราะว่าเขาเป็นคู่สัญญาโดยตรงกับไฟแนนซ์เป็นคู่ครอบครองรถยนต์นะครับแล้วก็เรื่องของการจดทะเบียนสมรสเนี่ยมาจดในภายหลังเพราะต้องบอกว่ารถยนต์คันนี้เนี่ยเป็นของคุณออฟฟี่ตั้งแต่แรกอยู่แล้วนะฮะตั้งแต่สมัยอยู่กับคู่รักคนเก่าเนาะแล้วก็ก่อนที่จะมาคบกับคุณหนุ่มในภายหลังนะฮะเพราะฉะนั้นรถยนต์คันนี้ไม่ใช่สินสมรสแน่นอนเพราะฉะนั้นคุณหนุ่มซึ่งเป็นสามีใหม่เนี่ยก็เรียนตรงๆว่าก็ไม่ได้มีสิทธิ์ในการซื้อการขายนี่ค่อนข้างชัดเจนแน่นอนอยู่แล้วนะฮะรวมถึงว่าถ้าเกิดว่าศาลมาวินิจฉัยในภายหลังนะฮะว่าคุณออฟฟี่เป็นบุคคลวิกลจริตหรือไร้ความสามารถเนี่ยการจดทะเบียนสมรสก็อาจจะเป็นโมฆะได้ตามที่ทนายในรายการนี้กล่าวด้วยนะครับแต่ปัญหามันอยู่ตรงนี้ <laughs> มาอยู่ที่คนรับซื้อฮะคือคุณโจเนี่ยถ้าทุกอย่างเกิดเป็นโมฆะขึ้นมาจริงๆหรือว่าต้องมีการคืนรถคืนเงินกันจริงๆเนี่ยไอ้หนี้ไฟแนนซ์ที่ถูกชำระเรียบร้อยแล้วโดยคุณโจเนี่ยนะฮะเขาเป็นคนเคลียร์หนี้ให้เงินติดล้อเป็นศูนย์นะจาก1.6 ล้านเนี่ยเคลียร์หนี้ให้เรียบร้อยเนี่ยคุณโจเนี่ยจะไปเรียกร้องความเสียหายจากใครได้บ้างนะครับเงินที่จ่ายไปทั้งหมด อันนี้น่าสนใจนะอันนี้อาจจะต้องไปติดตามกันต่อนะฮะว่าความคืบหน้าของคดีเป็นยังไงซึ่งอันนี้เราไม่ขอชี้นำละกันนะเพราะว่าไม่มั่นใจไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญทางด้านกฎหมายแต่เคสนี้ปัญหาก็จะเกิดที่คนรับซื้อแน่นอนนะที่เขาบอกว่าเป็นกาลาหรือคุณโจเพราะว่าคุณโจเนี่ยจ่ายเงินไปหมดแล้วนะ2,550,000 บาทโดยบางส่วนก็เอาไปเคลียร์หนี้ให้ไฟแนนซ์เงินติดล้อส่วนที่เหลือก็คืนให้กับครอบครัวคุณออฟฟี่ไปนะฮะซึ่งถ้าเกิดมันโมฆะจริงๆแล้วมันต้องคืนรถนะฮะคุณโจต้องคืนรถไปก็ดีแล้วไอ้เงินเนี่ยจะไปเรียกร้องกับใครเนี่ยสิ อันนี้น่าสนใจนะแต่ว่าที่ผมพูดมานี่ยังไม่ใช่ว่าเป็นไปตามนั้นนะฮะเป็นเพียงแค่ความเป็นไปได้ที่อาจจะเกิดขึ้นนะฮะทางเคสนี้ยังออกได้หลายหน้านะซึ่งคุณโจก็ซื้อมาโดยสุจริตถูกต้องตามกฎหมายมีหลักฐานชัดเจนนะครับแล้วทุกขั้นตอนก็คุณออฟฟี่ก็รับรู้ในการซื้อขายมีหลักฐานมีพยานชัดเจนมีการจ่ายเงินแล้วก็เวลาก็ล่วงเลยมาพอสมควรแล้วนะฮะก็ยังมีโอกาสที่จะออกได้ทุกหน้านะฮะเคสนี้ก็ต้องติดตามกันต่อไปนะว่าสิทธิ์ในการขายสุดท้ายแล้วอยู่ที่ใครใครจะได้เงินจะเป็นโมฆะหรือเป็นโมฆียะหรือไม่โอ้โหน่าสนใจจริงๆนะครับใครอยากรู้ข้อมูลเพิ่มเติมไปดูกันเองละกันนะฮะกับคลิปตัวเต็มในรายการโหนกระแสค่อนข้างยาวนิดนึงแต่ถ้าอยากรู้จริงๆผมแนะนำให้ไปดูฉบับเต็มดีกว่านะครับแล้วก็อาจจะดูคลิปนี้เสริมเพราะฉะนั้นสรุปประเด็นสำคัญในวันนี้กับคัมภีร์รถมือ2นะฮะสิทธิ์โดยชอบธรรมตามกฎหมายในเคสนี้เป็นสิทธิ์ของคุณออฟฟี่ 100% เลยเนื่องจากคุณออฟฟี่อยู่ในสถานะผู้เช่าซื้อที่ถูกต้องตามกฎหมายนะฮะเป็นคู่สัญญากับเงินติดล้อนะฮะ จึงมีสิทธิ์ในการขายได้ถูกต้อง 100% เพราะฉะนั้นนะฮะก็ฝากกันไว้นะฮะสำหรับเรื่องของการซื้อแทนกันหรือว่ายืมชื่อคนนู้นคนนี้มาเช่าซื้อนะฮะก็ต้องระมัดระวังกันนิดหนึ่งนะมีหลายเคสเลยนะที่อาจจะเป็นปัญหาได้ในอนาคตเช่นซื้อด้วยกันนะฮะตอนยังคบกันเป็นแฟนยังไม่ได้แต่งงานยังไม่ได้จดทะเบียนสมรสพอวันหนึ่งเกิดเลิกรากันไปอ้าวกลายเป็นว่าชื่อยังเป็นชื่อของคนรักคนเก่าเวลาจะซื้อจะขายนี่ก็โอ้ลำบากต้องไปไหว้วานต้องไปตามต้องไปง้อโอ้ช่วยมาเซ็นหน่อยนะแล้วก็มีการยื้อแย่งนะฮะเรื่องของผลประโยชน์อะไรกันอันนี้ต้องระวังนะเพราะฉะนั้นเรื่องของการจะไปเช่าซื้อในชื่อของใครหรือว่าซื้อร่วมก็ดีกู้ร่วมก็ดีหรือไปค้ำประกันให้ใครอันนี้ต้องดูให้ดีนะต้องมั่นใจจริงๆว่าในระยะยาวนี่เรายังร่วมหัวจมท้ายกับเขาได้หรือเปล่านะครับแล้วก็ต้องบอกว่าสิทธิ์ในการขายจริงๆจะมีเพียงหนึ่งเดียวคนเดียวเท่านั้นนะครับซึ่งต้องบอกว่ามันมีหลายเคสมากๆเลยนะครับในการทำสัญญาเช่าซื้อกับไฟแนนซ์ที่อาจจะมีการนำคนมากู้ร่วมอันเนื่องจากรายได้ไม่พอนะฮะนำคนในบ้านนำพี่น้องนำคนที่เป็นแฟนหรืออยู่กินกันฉันสามีภรรยามากู้ร่วมเพื่อรวมรายได้ก็ดีหรือว่าอาจจะเอาคนค้ำมาเพิ่มก็ดีจะใครกี่คนก็แล้วแต่นะที่มาอยู่ร่วมในสัญญาเนี่ยแต่สุดท้ายแล้วสิทธิ์ในการขายจะมีเพียงแค่1คน1ชื่อเท่านั้นซึ่งเขายึดถือตามชื่อในระบบของกรมการขนส่งทางบกหรือว่าในสำเนาทะเบียนรถตามภาพประกอบนี้นะฮะนี่ใครเป็นผู้ครอบครองด้านล่างเนี่ยนั่นคือคนที่มีสิทธิ์สูงที่สุดนะหรือว่าเป็นสิทธิ์เพียงคนเดียวเลยแหละที่มีสิทธิ์ที่จะมีอำนาจเซ็น โอนรถคันนี้ออกไปได้เท่านั้นนะเพียงคนเดียวเพราะฉะนั้นถ้าเราไปซื้อรถโดยต้องเช่าซื้อหรือทำสัญญากับไฟแนนซ์โดยอาจจะต้องไปอยู่ในสถานะผู้กู้ร่วมก็ดีไปอยู่ในสถานะคนค้ำก็ดีนะอันนี้ก็ต้องดูให้ดีว่าสิทธิ์สุดท้ายเนี่ยจะเป็นของใครนะครับอันนี้ก็ฝากกันไว้นะฮะและโดยจริงๆแล้วต้องบอกว่าการทำสัญญากับไฟแนนซ์เนี่ยฮะเรื่องของการซื้อแทนกันจริงๆผิดนะฮะผิดนโยบายแล้วก็ผิดกฎหมายไม่รองรับนะฮะเพราะฉะนั้นกฎหมายไฟแนนซ์นี่เขาจะยึดถือตามตัวสัญญาที่ทำไว้เลยคือใครเป็นผู้เช่าซื้อหมายเลขหนึ่งอันนั้นคือเป็นลูกหนี้โดยถูกต้องตามกฎหมายนะเราจะไปอ้างในภายหลังเช่นเราค้างชำระค่างวดหลายๆงวดไม่มีส่งแล้วเราบอกว่าโอ๊ยตอนนั้นผมยืมชื่อคนนู้นซื้อผมยืมชื่อคนนี้ไม่ได้นะฮะไฟแนนซ์บอกผมไม่รับรู้ใครเซ็นเป็นผู้เช่าซื้อคนนั้นรับภาระหนี้ไปนะแต่สิทธิ์ในการขายเขาก็มีด้วยนะอ่ะก็อันนี้เพิ่มเติมไปนะครับก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับท่านผู้ชมไปไม่มากก็น้อยนะครับถ้าท่านชอบสาระความรู้ดีๆแบบนี้ฝากช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดสั่นกระดิ่งให้กับช่องของเราด้วยนะครับ19 ศิลปากรรับซื้อรถทุกรุ่นทุกยี่ห้อให้ราคาสูงมีรถเก่ามาแลกเปลี่ยนรถใหม่ได้ง่ายๆติดไฟแนนซ์ก็ขายได้ปิดบัญชีให้รวดเร็วทันใจภายใน1 นาที ถ้าท่านมีเพื่อนฝูงมีญาติพี่น้องหรือคนรู้จักอยากขายอยากตีราคาก็แนะนำกันมาได้นะครับ เดี๋ยวมีค่าแนะนำให้ 5,000 ถึง 10,000 บาท แต่บอกกันล่วงหน้าก่อนนะครับ แอดไลน์ส่งรูปรถมาได้เลยนะครับ ที่ ID Line @19sp ค้นหาแผนที่ของเราได้ง่ายๆ เข้าไปที่ Google Map พิมพ์ 19 ศรีปกรณ์เราอยู่ถนนกัลปพฤกษ์เปิดบริการทุกวันคัมภีร์รถมือ 2 ในวันนี้ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามมากๆนะครับ ใครมีข้อมูลอื่นๆที่อัปเดตกว่า หรือว่ามีความคิดเห็นเพิ่มเติมอะไรก็ส่งมาได้เลยที่คอมเมนต์ด้านล่างนี้ ขอบคุณทุกความคิดเห็นไว้ล่วงหน้าเลยนะครับสำหรับในวันนี้นัด 19 ศรีปกรณ์รถมือ 2 ที่คุณวางใจต้องขอลาทุกท่านไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า 10,000 คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา carforsure.com